เป๋นอย่างใดพ่องนะเจ้า หลังหวยออกแล้วแต่ละคนมีอาก๋านเป๋นอย่างใดนะเจ้า แม่ใหญ่แมวนี่ก็กิ๋นน้ำพริกต่อละเจ้า ก็จะมาเอาสูตรหวยสูตรสิบล่างแม่นๆ สูตรนี้นะเจ้า สูตรตี้เดินต่อเนาะ เฮาสูตรใดตี้มันหลุดแล้ว เฮาก็ป่อยหื้อมันหลุดไปนะเจ้า เฮาก็จะมาต๋ามต่อสูตรไหนตี้เข้านะเจ้า เฮาก็จะมาตวยกั๋นผ่อต่อไปนะเจ้าว่า ยังเหลือสูตรใดพ่องตี้ยังเข้าอยู่นะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามานะเจ้า สูตรสิบล่างตั๋วนี้นะเจ้า ก็หลุดไป อย่างสูตรตี้ล่างตั๋วเดียวนะเจ้า ก็หลุดไปนะเจ้า เลข 5 ก็วิ่งไปอยู่เลขบนซะอย่างนั้นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะมาตวยสูตรนี้กั๋นต่อเลยนะเจ้า สูตรสิบล่างนี่นะเจ้า แต่ละคนหลังหวยออกเป๋นอย่างใดพ่องนะเจ้า แม่ใหญ่แมวก็กิ๋นน้ำพริกต่อละเจ้า เฮามาผ่อเอาม่วนๆ บ่ดายเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณ FC ของแมวเนาะ ตี้บอกว่า เออ ขากล้องเต้าใดจะซื้อหื้อนะเจ้า ขอบคุณหลายๆ นะเจ้า ตี้ขออันเลขบัญชีแมวมานะเจ้า ขอบคุณสำหรับน้ำใจ๋ดีๆ เนาะ บ่เป๋นหยังนะเจ้า เดี๋ยวแม่ใหญ่แมวจะงกงะอย่างอี้ก่อนเนาะ สั่นแงกๆ นะเจ้า อย่างตี้บอกหวยก็มีเข้ามีหลุดนะเจ้า คนไหนตี้เอาหลักสิบตั๋วนี้ไปจับ ถ้าได้ก็ยินดีตวยนะเจ้า แต่ถ้าอันบ่ได้ก็งวดหน้าเอาใหม่ละเจ้า ของอย่างอี้เนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาต๋ามต่อกับสูตรนี้นะเจ้า ก่อนเฮาจะมาฮับชมคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมกดซับสไครบ์นะเจ้า กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนหื้อแมวตวยนะเจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เลยนะเจ้า สำหรับน้ำใจ๋ดีๆ ของเปื้อนฝูงเฮาตี้ว่าแม่ใหญ่แมวอันสั่นแงกๆ นะเจ้า ขากล้องนะเจ้า มันหมุนเปื้อนบ่หันกั๋นนะเจ้า ก็ขอโต้ษขออภัยใน ณ จุดนี้เนาะ อย่างตี้บอก มือแหมข้างนึ่งกำนะเจ้า แหมข้างนึ่งก็คำนวณ เดี๋ยวเฮามาตวยสูตรล่าง หลักสิบล่างสูตรนี้ เฮามาตวยกั๋นต่อนะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า หกงวดนะเจ้า เฮาจะไปต่อเป๋นงวดตี้เจ็ดนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักแสนนะเจ้า หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองนะเจ้า สองครั้งนะ สี่ครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สอง หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาก็จะมาบวกกั๋นเลยนะเจ้า 8 บวก 1 เป๋น 9 นะเจ้า 9 บวก 2 เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 8 ก็เป๋น 19 นะเจ้า 19 บวก 8 เป๋น 27 นะเจ้า 27 บวก 8 ก็เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 8 เป๋น 43 นะเจ้า 43 บวก 9 เป๋น 52 นะเจ้า 52 บวก 7 นะเจ้า ก็เป๋น 59 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 9 นะเจ้า 9 เฮาเดินหน้าไป 1 ก็เป๋น 0 นะเจ้า 0 เดินไป 5 นะเจ้า 0 บวก 5 ก็เป๋น 5 นะเจ้า 5 บวก 2 นะเจ้า ก็เป๋น 7 นะเจ้า ต่อมาสูตรตี้สองนะเจ้า สูตรตี้สองตี้เฮาจะมาจับเป๋นหากู้โจนแล้วมานะเจ้า ตี้หลักสิบล่างนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นบวกกั๋นสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า บวกกั๋นสามครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า บวกกั๋นสองครั้งนะเจ้า 4 บวก 8 เป๋น 12 นะเจ้า 12 14 16 18 20 นะเจ้า 20 เป๋น 22 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 2 นะเจ้า 2 เฮามาบวก 5 เป๋น 7 นะเจ้า ตี้โจนคือเลข 7 นะเจ้า ล่างสองตั๋วออก 79 นะเจ้า เลข 7 เข้ามานะเจ้า ตี้โจนกั๋นนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้า หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองสี่ครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 9 บวก 7 ก็เป๋น 16 นะเจ้า 16 บวก 2 เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 7 ก็เป๋น 25 นะเจ้า 25 บวก 7 เป๋น 32 นะเจ้า 32 บวก 7 ก็เป๋น 39 นะเจ้า 39 บวก 7 ก็เป๋น 46 นะเจ้า 46 บวก 7 ก็เป๋น 53 นะเจ้า เฮาได้ตั๋วแรกก็คือเลข 3 นะเจ้า เลข 3 เฮาเดินหน้าไปหนึ่งก้าวเป๋น 4 นะเจ้า 4 บวก 5 เป๋น 9 นะเจ้า 9 บวก 2 เป๋น 1 นะเจ้า สูตรตี้สอง เฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นนะเจ้า บวกกั๋นสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้ 1 นะเจ้า สองครั้งนะเจ้า เฮามาบวกกั๋นเลยนะเจ้า 4 บวก 4 เป๋น 8 นะเจ้า 8 บวก 5 ก็เป๋น 13 นะเจ้า 13 บวก 9 เป๋น 22 นะเจ้า 22 บวก 2 เป๋น 24 นะเจ้า บวก 2 เป๋น 26 บวก 2 เป๋น 28 นะเจ้า 28 บวก 9 นะเจ้า ก็เป๋น 37 นะเจ้า 37 บวก 9 ก็เป๋น 46 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 6 นะเจ้า 6 เฮาบวก 5 นะเจ้า ก็เป๋น 1 นะเจ้า ตี้โจนกั๋นคือเลข 1 นะเจ้า ต่อมาออก 17 นะเจ้า 17 เลข 1 ก็เข้ามาอยู่ตี้หลักสิบล่างนะเจ้า จะพยายามก๋ำกล้องบ่หื้อสั่นเนาะ ก็ยังสั่นอยู่ดีนะเจ้า ก็เฮาก็จะใจ๊หลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้า หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้ 2 นะเจ้า สี่ครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้งนะเจ้า 9 บวก 1 เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 0 เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 7 เป๋น 17 นะเจ้า 17 บวก 7 ก็เป๋น 24 นะเจ้า 24 บวก 7 ก็เป๋น 31 นะเจ้า 31 บวก 7 38 นะเจ้า 38 บวก 3 ก็เป๋น 41 นะเจ้า 41 บวก 4 ก็เป๋น 45 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 5 นะเจ้า 5 เฮาเดินหน้าไป 1 เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 5 นะเจ้า ก็เป๋น 11 ก็ได้ 1 นะเจ้า 1 มาบวก 2 นะเจ้า ก็เป๋น 3 นะเจ้า ต่อมาสูตรตี้ 2 นะเจ้า สูตรตี้ 2 เฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นนะเจ้า บวกกั๋นสองครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้ 1 นะเจ้า สามครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้ 1 สองครั้งนะเจ้า 8 บวก 8 ก็เป๋น 16 นะเจ้า 17 18 นะเจ้า 18 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 22 นะเจ้า 22 บวก 4 เป๋น 26 นะเจ้า ก็ตั๋วแรกเฮาได้เลข 6 นะเจ้า 6 เฮามาบวก 5 นะเจ้า 6 เฮาบวก 5 ก็เป๋นได้เลข 1 นะเจ้า โจนกั๋นก็คือเลข 6 กับเลข 1 นะเจ้า เลขก็ออก 60 นะเจ้า เลข 6 เข้ามานะเจ้า เป๋นหลักสิบนะเจ้า ต่อมาวันนี้นะเจ้า งวดของวันนี้ตี้ออกวันนี้นะเจ้า เฮามาคำนวณกั๋นต่อเลยนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองนะเจ้า สี่ครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้งนะเจ้า 2 บวก 8 เป๋น 18 นะเจ้า 2 บวก 8 เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 8 เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 7 นะเจ้า ก็เป๋น 25 นะเจ้า 25 บวก 7 ก็เป๋น 32 นะเจ้า 32 บวก 7 ก็เป๋น 39 นะเจ้า 39 บวก 7 ก็เป๋น 46 46 บวก 7 ก็เป๋น 53 นะเจ้า 53 บวก 0 ก็เป๋น 53 5 ก็ตั๋วแรกเฮาได้เลข 3 นะเจ้า เลข 3 เฮาเดินหน้าไป 1 นะเจ้า 1 ก็เป๋น 4 นะเจ้า บวก 5 ก็เป๋น 9 นะเจ้า บวก 2 ก็เป๋น 1 นะเจ้า ต่อมาสูตรตี้สองนะเจ้า สูตรตี้สองเฮาก็จะใจ๊นะเจ้า หลักหมื่นนะเจ้า สองครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า สามครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งสองครั้งนะเจ้า 0 บวก 0 เป๋น 0 นะเจ้า 0 บวก 6 ก็เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 9 ก็เป๋น 15 นะเจ้า 15 บวก 8 นะเจ้า ก็เป๋น 23 นะเจ้า 23 บวก 8 ก็เป๋น 31 นะเจ้า 31 บวก 8 ก็เป๋น 39 นะเจ้า 39 บวก 5 ก็เป๋น 43 นะเจ้า 44 นะเจ้า 44 44 บวก 5 ก็เป๋น 49 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 9 นะเจ้า 9 เฮาเดินหน้าไป 1 เฮาบวก 5 นะเจ้า 9 บวก 5 ก็เป๋น 14 นะเจ้า เฮาได้เลข 4 นะเจ้า ผ่านมาหมาดๆ นี่เลยนะเจ้า วันนี้นะเจ้า งวดของวันนี้นะเจ้า ก็ออก 42 นะเจ้า เลขออก 42 นะเจ้า เลข 4 ก็เข้ามาอยู่ตี้หลักสิบล่างนะเจ้า ผ่านนะเจ้า แล้วงวดของวันตี้ 16 เดือน 6 นะเจ้า เฮามาตวยกั๋นต่อเลยนะเจ้า รางวัลตี้หนึ่งนะเจ้า รางวัลตี้หนึ่ง เฮาเขียนหื้อครบก่อนเนาะ ออก 530 593 นะเจ้า ครั้งตี้หนึ่ง ออก 194 นะเจ้า หมุนครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า เขียนหื้อครบแป๊บนึ่งนะเจ้า อ่ะ 530 นะเจ้า 593 นะเจ้า พลาดไปนะเจ้า 530 593 ครั้งตี้สองนะเจ้า ออก 364 นะเจ้า 364 ครั้งตี้สาม ครั้งตี้สี่นะเจ้า ออก 734 นะเจ้า เฮาก็จะมาบวกกั๋นเลยนะเจ้า หลักแสนคือเลข 5 นะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งเลข 1 นะเจ้า หลักสิบครั้งตี้หนึ่งเลข 9 นะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองนะเจ้า เลข 3 นะเจ้า บวกกั๋นสี่ครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองนะเจ้า หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาก็จะมาบวกกั๋นเลยนะเจ้า 5 บวก 1 ก็เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 9 ก็เป๋น 15 นะเจ้า 15 บวก 3 เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 3 เป๋น 21 นะเจ้า 21 บวก 3 เป๋น 24 นะเจ้า 24 บวก 3 เป๋น 27 นะเจ้า 27 บวก 4 เป๋น 31 นะเจ้า 31 บวก 4 ก็เป๋น 35 นะเจ้า 5 เดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 5 นะเจ้า 6 บวก 5 ก็เป๋น 11 นะเจ้า ก็ได้ 1 นะเจ้า 1 บวก 2 ก็เป๋น 3 นะเจ้า สูตรตี้สองนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้หนึ่งนะเจ้า บวกกั๋นสามครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งสองครั้งนะเจ้า เฮามาบวกกั๋นเลยนะเจ้า 3 บวก 3 เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 5 ก็เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 9 ก็เป๋น 20 นะเจ้า 20 บวก 9 ก็เป๋น 29 นะเจ้า 29 บวก 9 ก็เป๋น 38 นะเจ้า 38 บวก 9 ก็เป๋น 47 นะเจ้า 47 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 51 นะเจ้า 51 บวก 4 ก็เป๋น 55 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาก็ได้เลข 5 นะเจ้า 5 เฮามาบวก 5 นะเจ้า ก็เป๋น 0 นะเจ้า งวดของวันตี้ 16 เดือนมิถุนายนนะเจ้า เฮามารอผลนะเจ้า ว่าหลักสิบล่างตั๋วนี้นะเจ้า เดินมาแล้วทั้งหมดเนาะ หกงวดนะเจ้า งวดนี้ยังจะเป๋นงวดตี้ 7 นะเจ้า ว่าเลข 5 จะเดินมาอยู่ตี้หลักสิบล่างต่อก่อนะเจ้า เพราะสูตรนี้ก็เดินมาแล้วทั้งหมดนะเจ้า หกงวด ต่อไปก็จะเป๋นงวดตี้ 7 นะเจ้า ก็จงใจ๊วิจารณญาณนะเจ้า ในก๋านฮับชมนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า ทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋เจ้า